อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ แล้วเป้าที่เราคาดการณ์นะครับ ถ้าเขาถ้ารับตรงนี้อยู่นะครับ แล้วเขาเด้งกลับครับ เอาเป้าแบบยาวๆเลยนะครับ เราก็จะมองว่าอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสองห้า นะครับ แต่ถ้าเป้าสั้นๆก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ นะครับ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่าถ้าเสียก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าได้ก็อยู่ที่ ยี่ สองแปดเจ็ด นะครับ สองแปดเจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับ กลับมาได้สักทีนะครับผม เอ่อ ต้องขอโทษอีกแล้วนะครับ พอดี ภารกิจมันเยอะไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ กลับมาแล้วนะครับ จะพยายามพยายามกลับมาทำคลิปให้ได้ทุกครั้งที่มีเวลาที่มีโอกาสนะครับ ดูหลายตลาดไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันเลยครับนะครับขอบเซตนะครับ เซตตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีเดี๋ยวไปคลิปผมจะมีหุ้นอเมริกาที่ ที่ดูเคยดูไปให้แล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เขาก็โอเคนะครับ ตามแผนกำไรกันสวยๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไปคลิปนะครับ เรามาดูเซตกันก่อนนะครับ เซตตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตามสูตรนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอถ้าเขารับอยู่เนี่ยเขาก็จะเด้งกลับขึ้นไปเห็นไหมฮะเขาจะเด้งกลับขึ้นไปชนเส้นบนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเส้นบนเอาอยู่ไหมนะครับ ถ้าเส้นบน เบรกอยู่ก็ก็ลงต่อ เขาก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้ครับ จนกว่าเขาจะทะลุสักไปทางใดทางหนึ่งเพื่อ เพื่อเลือกทางนะครับ เพื่อเลือกทางว่าเขาจะขึ้นหรือจะลงกันแน่นะครับ อันนี้ก็ยัง sideway down นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า sideway down หรือว่า ก็ประมาณนั้นนะครับนะครับ ส่วน เซตก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ดูเป็นธรรมเนียมไปอย่างนั้นนะครับ มันก็เป็นค่าเฉลี่ยธรรมดานะครับ วันนี้ครับมีตัวหนึ่ง พอดีผมเห็นแบบโอ้ทำไมเป็นกระแสเป็นข่าวจังนะครับ เดี๋ยวมาดูให้นะครับ RAM ครับ RAM นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ทิ้งไว้เคยวางแผนทิ้งไว้ให้โอ้โหหลายวันก่อนนะครับ จนจำไม่ได้แล้ววันไหนนะครับ ก็กลับมาดูนะครับ ว่าก็โอเคก็เป็นไปตามแผนนะครับ นะครับ ที่วางไว้เนี่ย รับกันอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ พอเขาแตะโดนปั๊บเนี่ย เขาก็ขึ้นขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะขึ้นไปได้ถึงแค่ไหนนะครับ อันนี้เป้าแรกที่เราคาดการไว้ถ้าเขาขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะอยู่ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ ถ้าใครมีของในมือแล้วก็ ก็ลองดูนะครับ ว่าจะวางเป้ากันไว้ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนตามแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นเป้าที่ผมคาดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะไปถึงไหมเนาะ เพราะตอนมาเราก็เราเราไม่ประมาทนะครับ เราจะมี stop loss ไว้นะครับ ตอนนั้นก็ stop loss อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งต่อ ห้าจุดสองเก้า นะครับ ก็สวยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ขึ้นมา สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็โอเคครับ พอได้ครับนะครับ แล้วเขาตื่นตกใจอะไรกันนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เขาลงมาหนักตั้งแต่แรกแล้วมั้งครับนะครับ น่าจะลงหนักกันมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่า อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ ผมหรือช่องเราเนี่ยจะเป็นสายกราฟเทคนิคล้วนๆนะครับ ข่าวไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะให้น้ำหนักเท่าไหร่หรือว่าก็ฟังหูไว้หูนะครับ หูไว้คุยกับคนอื่นนะครับ ตรงนี้ก็ RAM นะครับ ดูแล้วก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ยังงงว่าทำไมทำเขาแบบ เป็นข่าวอะไรกันหน้าฟีดก็เยอะอยู่นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีแผนของเราไว้นะครับ ตรงนี้ก็ ก็ถ้าใครกำไรแล้วก็ ก็ตามแผนนะครับ เล่นตามแผนไปนะครับ ส่วนใครยังไม่มีนะครับ ก็ ถ้าคิดว่าเขาอาจจะขึ้นนะครับ ก็ ผมเห็นกันบางกระแสก็บอกขึ้นนะ ผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ บางกระแสก็บอกลงนี่ก็ต้องดูแต่เราใช้กราฟเทคนิคล้วนๆนะครับ ตรงนี้ถ้าใครจะกระโดดเข้าตรงนี้เนี่ย ผมแนะนำนะครับ ว่าเข้าที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง จะดีกว่านะครับ แล้วก็ stop loss ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ยี่สิบสองจุดสอง ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องวางแผนไว้นะครับว่า เขาจะสามารถกลับตัวขึ้นไปได้จริงไหมนะครับ อันนี้ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ขอเข้าไปดู time frame อืม ตรงนี้เขามีกลับตัวแค่ที่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปได้ถึงไหนนะครับ เดี๋ยวมารอดู เส้น trend line ตรงนี้ครับ ถ้าเขาพ้นเบรกตรงนี้ได้ก็ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นได้แล้วนะครับนะครับ หรือว่าบางคนยังไม่เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ รอให้เขาพ้น trend line นี่ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดพิจารณานะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นะครับ ทุกการลงทุนเราก็ ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับ มีได้มีเสียนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็ จะมีหลายตัวหน่อยนะครับ เหมือน เป็นตระกูลทำไมวันนี้มีแต่ตัวแดงๆนะครับ สงสัยหลายคนตกตื่นตระหนกอะไรกันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ SCGD ครับ SCGD นะครับ นี่ก็ ลงแบบ ระเนระนาดเหมือนกันนะครับ <laughs> คนถือก็อาจจะใจไม่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้ว ตรงนี้ตั้งแต่เขาหลุดหลุดตรงนี้แล้วก็ ก็อาจจะปล่อยได้แล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่ควรไม่ควรที่จะ บางทีเราต้องตัดใจคัดนะครับ เพราะเราไม่รู้เขาจะขึ้นเมื่อไหร่เนาะ นะครับ ก็แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เอาเอากลับเข้าเรื่องเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัว เลยนะครับ ยังไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าจะมีก็อาจจะมี เล็กๆหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูใน time frame ย่อยนะครับ ถ้าจะมีอาจจะมีเล็กๆนะครับ แต่ว่า กลับตัวแบบชัดเจนเนี่ยยังไม่เห็นนะครับ อาจจะมีกระเพื่อมตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ยังไม่แนะนำให้เข้าเสี่ยงนะครับ นะครับ ตัวนี้ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ เรารอรอสัญญาณ confirm นะครับ นะครับ จะสังเกตว่าผมดูกราฟแต่ละทีนี่คือแทบจะไม่ได้ สนใจข่าวเลยนะครับ นะครับ เพราะราคาคือของจริงนะครับ จริงๆ อย่างที่เรียนไปทุกครั้งนะครับ ข่าวเราฟังได้นะครับ เราฟังหูไว้หูนะครับ นะครับ ตามตามสายเทคนิคล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเรานะครับ อย่างน้อยเราก็ฟังไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามีตัวไหนที่เราจะควรจะเข้ามาดูกราฟไหมนะครับ เอ่อ อันนี้ก็ไม่ได้อยากจะ เดี๋ยวจะไปหาว่าไปทำให้หุ้นเขานู่นนี่ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนตามนะครับ เน้นย้ำนะครับ ก็เป็นความเห็นของผมเฉยๆนะครับ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆจะทำยังไงก็ ก็แล้วแต่เลยครับ เอาที่สะดวกนะครับผมนะครับ SCGD Nexcore Public Company ครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยไปดูนิดนึงนะครับ เขา ยังไงนะครับ อืม แปลกดีนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องหาเหตุผลครับ กราฟมาลงมันก็ลงนะครับ ขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่าตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ SCGD ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรให้ ปล่อยไปครับ ปล่อยไป รอไปก่อนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ยังยังอยู่ใน เอส ซี อยู่นะครับ เอส ซี นะครับ จี พี นะครับ เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ครับ ตัวนี้เหมือนผมเคยดูให้แล้ว เนี่ยครับ มันเป็นเส้น trend line ตรงนี้ พอเขาชนปั๊บเขาไม่พ้นนะครับ ตอนนั้นที่บอกว่าโอเค ถ้าคนคนได้มาจากแถวๆนี้ แล้วจุดปล่อยของเราอ่ะ จุด เขาเรียกอะไรอ่ะ จุด take profit อะครับ ก็จะอยู่ในกล่องนี้ครับ สามสิบถึง สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ จนถึง สามสิบสอง นะครับ เขาขึ้นไปถึง สามสิบสอง เลยนะครับ แล้วก็ชน trend line แล้วก็ลงเลยนะครับ เพราะว่าเขาเขาไม่สามารถที่จะทำทะลุต้านไปได้นะครับ เขาก็ลง แล้วก็พอเขาลงเนี่ย สังเกตครับ เขาจะลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ลงมาเป็นแบบ ไม่ไม่สามารถทำลายใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก็ได้ครับ ให้ดูเป็น parallel นะครับ อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นการตีแบบคร่าวๆเนาะ เนี่ยครับ เขาก็จะวิ่งอยู่ในโซนนี้ครับนะครับ ก็ยังยังไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็ ที่หลายคนอยากทราบเลยเขาเขาเข้าซื้อได้หรือยังนะครับ เพราะลงมาเยอะแล้ว แล้วก็กลับตัวหรือยังนะครับ คนเข้าซื้อตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ ว่าเขายังไงครับ อืม เน็ตเป็นไรช้าๆ เดี๋ยว ต้องรอนะครับ รอว่าถ้าเขาถึงประมาณสิบ คาดการณ์ว่า สิบแปดจุดแปด เนี่ยเขาจะมีสัญญาณกลับตัวไหมนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ต้องรอไปรอต่อไปเลยนะครับ อย่า อ่า ไม่ไม่ค่อยอยากแนะนำให้กระโดดเสี่ยงนะครับ บางคน บางคนใช้วิธีอย่างเงี้ย เห็นแดงเยอะๆแล้วลงเยอะแล้วกระโดดเข้าเสี่ยงอย่างนั้น ผมมองว่ามัน ไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีเหตุผลประกอบการลงทุนเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่เราต้องรู้ว่าพอเขาลงเยอะแล้วทำไมเราถึงเข้านะครับ ลงเยอะแล้วแล้วเหตุอะไรที่เราเข้าอันเนี้ยเรา ถ้าเราถ้าเราถ้าเรา ตอบตอบได้ก็ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราเราลงทุนเนาะเราจะพยายามไม่เล่นเป็นการพนันนะครับ เรานักลงทุนนะครับ เอ่ อ ตัวนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับทำไมตระกูล เอส ซี เป็นอย่างนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ เราไม่ได้ เปิด buy อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยที่เรา พอขึ้นมาเนี่ยพอตรงนี้เราก็ take profit ไปรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่ save กำไรไว้นะครับ หรือบางคนวาง trailing stop ไปก็อาจจะเดินอาจจะมาโดน stop ตรง loss ตรงนี้นะครับ ยี่สิบแปดจุดสองห้า ก็ยังถือว่ากำไรนะครับ ตรงนี้ก็ยังถือว่ากำไรอ่าก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สวยครับนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยว ผมขอถอยไปดูไกลๆนิดนึงนะครับ อืม โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ตามโครงสร้างของ กราฟนะครับ ทั่วๆไปนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ รอครับ รอนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าอย่านะครับ อย่าแบบเห็นแดงจัดจัดจัดจ่าและรีบโดดใส่วัดดวงไม่ได้นะครับ อันตรายมากนะครับ เพื่อนผมดอยแล้วดอยอีกนะครับ วิธีนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะทำพยายามทำให้หลายๆตัวนะครับ ก็ ชดเชยนะครับ เจ็ดวันนะครับ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตัวต่อไปครับ LEO นะครับ อ๋อ โอเคครับ LEO LEO เหมือนกันเลยครับ สงสัยไหมครับว่าทำไม SET ขึ้น แต่แต่แต่นะครับ หุ้นบางตัวลง ผมถึงบอกว่าเซ็ตมันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยครับ ถ้าเราจะเล่นจริงๆเราเข้าไปเจาะดูตายตัวเลยครับนะครับ ผมจะไม่ค่อยอิงเซ็ตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเซ็ตเขาจะมีตัวแบก นะครับ LEO เป็นยังไงนะครับ อย่างคราวที่แล้วปีก่อนเนาะเดลต้าแบกอยู่ตัวเดียวนะครับ แบกหลังหักเลยนะครับ ตัวอื่นแดงหมดเดลต้าบวกอย่างเงี้ย ก็ ก็ก็ต้องเลือกดูเป็นตัวตัวไปจะดีกว่านะครับ เอ่อ LEO ครับ เหมือนกันครับ LEO ยังยังไม่เห็นสัญญาณอะไรนะครับ แต่ว่า time frame day เหมือนอันนี้เขาเป็นแท่งเขียวเนาะ แท่งเขียวแท่ง day เดียว <laughs> นะครับ เอ้าทำไม volume มาเยอะนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เราใจเย็นๆนะครับรอให้เขาเกิดสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนเราค่อยเข้านะครับ เรา แค่เนี้ยยึกๆแค่เนี้ยวันเดียวเนี่ยเรา ถ้าเราไม่ใช่ day trade จริงๆ เข้าไปดู time frame ห้านาทีสิบห้านาทีแล้วก็โดดออกอ่ะ ก็อยากให้ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า จะทำแบบนั้นเราก็ต้องค่อนข้างมั่นใจนะครับ ในในในฝีมือระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราชอบสบายๆ ลงทุน ยาวๆ ไม่หวั่นไหวอะไรกับการขึ้นลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ ก็ก็จะดีนะครับ เราจะได้มีเวลาไป ทำอย่างอื่นนะครับ มีเวลาให้ครอบครัวนะครับไม่ต้องมานั่งจ้องกันบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องลุ้นกัน เรื่อยๆนะครับ LEO LEO นะครับ LEO Global เหรอครับ Logistics นะครับ ก็ครับตามนั้นนะครับ ยังไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนนะครับ ก็รอครับ รอต่อไปทำไมวันนี้แต่ละตัวคือแบบ ลง ระเนระนาดนะครับ นะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยว ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ คือจริงๆวันนี้ที่ที่เลือกว่าตัวไหนที่แดงๆมาให้ดูเนี่ยครับ เพราะว่า ก็คือ อยากอยากจะแชร์ครับ แชร์ว่า เราเนี่ย บางทีเห็นแดงๆเนี่ย อย่ารีบกระโดดเข้านะครับ เราต้องดูสัญญาณด้วยนะครับนะครับใส่กราฟเทคนิคนะเพราะเพื่อนผมดอยกันเยอะแล้วนะครับไปประมาณว่าแดงแล้วแดงแล้วแล้วก็รอช้อนรอถัวไปเรื่อยๆสี่ห้าไม้ยังไม่จบเลยนะครับ ชีวิต นะครับ ก็ก็ ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปครับ EE ครับ EE EE นะครับ EE เนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็ เขามีสัญญาณกลับตัวนะครับ พอมีสัญญาณกลับตัวเนี่ยเขาก็ขึ้น สังเกตไหมฮะ พอสัญญาณกลับตัวเขาก็ขึ้น แล้วเขาก็ย่อลงมาตรงนี้นะครับ ถ้าใครเข้าตรงนี้ไม่ทันเนี่ย เราเขาชูดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะมาเข้าตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ นะครับ ก็ได้นะครับ ก็กำไรไปนะครับ ตรงนี้นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เขา Open Gap ไปเลยนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไหมครับ ว่าถ้าคนที่ใช้วิธีรับย่อเนี่ย เขาได้เปรียบตรงไหนนะครับ สักครู่นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะเป็นจุดที่ถ้าคนติดตามช่อง ผมเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับ ว่าสไตล์ผมจะเป็นรับย่อแบบ ชัดเจนนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะการรับย่อเนี่ยข้อดีก็คือ โอกาสที่จะดอยมันมันไม่ใช่ไม่มีนะมันมีแต่มันน้อยนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะคัดลอสเนี่ย มันสั้นนะครับ ดีกว่าไปขึ้นตรงเนี้ยเราก็ต้องมารอว่าเนี่ยพอเขาขึ้นอย่างเงี้ยบางทีเมาจะเข้าตรงเนี้ย นะครับ หนึ่งจุดแปด ก็ต้องแล้วพอลงเนี่ยจะเริ่มใจไม่ดีนะครับ ก็จะคัดคัดกันอย่างเงี้ยครับ ก็ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ อยากจะให้มีแผนนะครับ ก็ ผมไม่ได้ เออ เราเราใช้วิธีแชร์กันนะเนาะเราผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเรามาแชร์ความรู้กันนะครับ ว่า มีความเห็นกันเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันก็มีประสบการณ์ในตลาดกันอยู่แล้วนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเราถือว่าเรามาแชร์ความรู้กันนะครับ แชร์ความเห็นกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยขึ้นแล้วย่อนะครับ ก็จะมาถึงจุดตรงนี้พอดีสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะเขาจะเป็นแนวรับพอดีนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ต่ำๆเลยเนี่ยที่จะได้นะครับ เอ่อ stop loss นะครับ ถ้าเข้าที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ stop loss ก็คือ นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วการได้นี่ได้เท่าไหร่นะครับ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยไหมครับ อัตราได้เสียเท่ากับ ห้า ต่อ สามจุด อ่า ห้า หนึ่ง ต่อ ห้าจุดสามสาม นะครับ ถ้าใครมองว่า stop loss มัน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันสูงมากนะครับ เราก็ลดขนาด port size ลงนะครับ ลดขนาด sizing ลงนะครับ มันก็จะทำให้เราเข้าไปเล่นได้นะครับ เพราะหุ้นประเภทนี้เนี่ยบางทีเราก็ ถ้าเราไม่ใช่คนในอะไรยังไงจะทุ่มเต็มที่มันก็จะลำบากนะครับ มันก็อันตรายนิดหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะต้อง money management นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางคนที่เข้าไปได้ตรงนี้เนี่ยเราก็ ใช้วิธีใช้วิธีปล่อย trailing stop ตามไปครับ ก็คือถ้ายังไม่ลงมาถึง trailing stop เขาเขาก็จะได้กำไรต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เขากำไรกันเท่าไหร่แล้วนะครับนะครับ ปิดที่สามสิบหกใช่ไหมฮะ ปิดที่สามสิบหกก็ หนึ่งต่อ เจ็ดจุดสามสาม นะครับ ตอนนี้ก็คงกำไรกันไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยมากๆนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ถามว่าใครที่ยังไม่มีทำไงนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ตามสไตล์ของช่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือเขา open gap เนี่ย มันก็หวาดเสียวนะครับ ว่าเขาจะลงมาปิด gap ตรงนี้ไหมนะครับ บางคนบางท่านก็จะใช้วิธีแบบมั่นใจว่าเขาต้องลงมาปิด gap อันนี้เราก็พูดยากนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าตามสไตล์ที่ปกติผมเล่นนะครับ อันนี้เราก็แชร์กันเฉยๆเนาะ ผมจะใช้รอย่อเลยนะครับ รอรับย่อนะครับ อาจจะมารับย่อในกล่องสองกล่องนี้ครับนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันขึ้นไปสูงแล้วผมจะไม่ไล่แล้วนะครับ เพราะถ้าไล่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยลงมาเนี่ย ถ้าเขาลงนะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นไปก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่เราลงทุนแบบนี้เราไม่วัดดวงนะครับ ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจก็ใส่ไปนะครับ เรา เงินใครก็เงินใครครับ ถ้าลงเนี่ย ลงไปลงไปอีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็เยอะนะครับนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้าใช้วิธีรับย่อเนี่ยก็ ก็จะ safe หน่อยนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นผมก็อาจจะลงมารับย่อตรงประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็อาจจะลงมาที่เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ถ้าเขาไม่ลงมาก็ ก็ ก็ ก็แน่นอนครับ เขาก็คงขึ้นต่อแล้วก็ตกรถไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ตกรถได้ก็ตกไปครับ ตกรถไม่เสียตังค์นะครับ แต่ถ้าดอยนี่คือยาวนะครับ ยาวแค่ไหนเรา เราไม่ทราบจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธี การตัดสินใจที่ ที่แนะนำนะครับ แต่ก็อย่างที่เรียนไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะมีวิธีการลงทุนตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่นะครับ เอาที่สะดวกเรานะครับ เงินเรานะครับ เต็มที่ครับนะครับ ตัวต่อไปครับ JMART นะครับ โอ้วันนี้พูดเยอะน้ำลายแห้งเลยครับ JMART เป็นยังไงนะครับ JMART ตัวนี้วางวางแผนไว้ให้นานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ยังนะครับเขายังลงมาไม่ถึงเป้านะครับ แผนที่วางไว้เนี่ยเห็นไหมฮะก็คือเรารับย่อนะครับ ถ้าเขา จะอยู่ในราคาประมาณนี้ครับ ราคารับของเรานะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบจุด แปด นะครับ จนถึง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราวางแผนว่าเราจะเข้ารับกันนะครับ ส่วนถ้าเขายังลงมาไม่ถึงเราก็รอต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆนะครับ แล้วก็เราก็วาง stop loss ไว้นะครับ วาง cut loss ไว้ stop loss ไว้แล้วเราจะเรียกเลยนะครับ เอ่ออยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ แล้วเป้าที่เราคาดการณ์นะครับ ถ้าเขาถ้ารับตรงนี้อยู่นะครับ แล้วเขาเด้งกลับนะครับ เอาเป้าแบบยาวๆเลยนะครับ เราก็จะมองว่าอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสองห้า นะครับ แต่ถ้าเป้าสั้นๆก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ นะครับ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่าเขาจะทำได้ถึงไหนนะครับ เราสายกราฟเทคนิคเราก็ดูกราฟเป็นหลักนะครับนะครับ ระหว่างทางถ้าระหว่างทางเขามีการกลับตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สังเกตเขาวันละหนนะครับ ถ้าผิดแผนเราจะทำยังไง อันนี้เราต้องรู้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ มันลึกมันมันมันจะเยอะไปนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ดูประมาณนี้นะครับ ถ้า JMART นะครับ ถ้าเป็นไปตามแผนนะครับ ถ้าได้นะครับอ่าเอาถ้าเสียก่อนเนาะ ถ้าเสียก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าได้ก็อยู่ที่ยี่เอ่อสองแปดเจ็ด นะครับ สองแปดเจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับ หนึ่งต่อ เก้าจุดเจ็ดแปด นะครับ คุ้มไหมครับ ถ้าคุ้มก็ ก็ลองดูครับนะครับ ว่าถ้าเรามั่นใจก็ก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่อยู่มายาวนานนะครับ แต่อย่างที่บอกครับไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีได้มีเสียนะครับ เดี๋ยว อ่ะติดติดไว้นะครับหนึ่งตัวนะครับ จริงๆเวลาก็เยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูให้ครับหุ้นอเมริกาครับ TSLA ครับ นะครับ เห็นขึ้นปีดมานะครับ นะครับ Tesla เป็นยังไงนะครับ Tesla เนี่ย ก็ตามสูตรครับ พอเขาพ้นเบรกปั๊บเขาก็ขึ้นเลยเห็นไหมฮะพ้น trend line ขึ้นไป นะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้มันจะเป็น time frame ใหญ่หน่อยนะครับ เป็น time frame week นะครับ เดี๋ยวไปดู time frame day นะครับ time frame day เนี่ยก็เร็วนะครับ จาก ยี่สิบแปด October นะครับ ก็ อืม อ๋อ โอเค ครับ ยี่สิบแปด October นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็กี่วันกี่เดือนแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมเอาแบบประมาณให้ก็ได้นะครับ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็กดไป แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สวยนะครับ นะครับ หุ้นอเมริกาที่เป็นพวกตระกูลหุ้นเทคเนี่ยจะขึ้นลงเร็วนะครับ ก็ สำหรับคนที่ เอ่อชอบเห็นผลเร็วๆนะครับ รับความเสี่ยงได้ก็แนะนำนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ต้องไปดูว่าเขาจะขึ้นไปชนตรงนี้ได้ไหมนะครับสามเก้าแปดนะครับ จุดหนึ่งเก้านะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าบางคนบอกว่าอ่ะฉันมองตรงนี้ว่าชนแล้วอาจจะไม่รู้แหละว่าจะทะลุหรือเด้งกลับแต่ฉันจะเอากำไรแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวทะลุเดี๋ยวฉันค่อยว่าใหม่เพราะฉันไม่อยากจะเสี่ยงว่าถ้าเขาจะเด้งกลับอย่างเงี้ย ก็ อาจจะขายทำกำไรก่อนนะครับนะครับขายกำไรบางส่วนก็ได้นะครับ หรือวาง trailing stop ตามไปนะครับ อันนั้นก็เป็นแผนนะครับ นะครับ ยังไง ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามกันเหนียวแน่นนะครับ ทุกครั้งที่ผมลงคลิปก็คือได้รับการตอบรับอบอุ่นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะ ว่างหรือไม่ว่างยังไงนะครับ ทุกคนก็จะตามกลับมา ดูกันเต็มที่นะครับ ผมก็จะพยายามนะครับ ในทุกๆคลิปจะพยายาม ชัดเจนนะครับ ว่าดูแล้วทุกคน จะได้ประโยชน์นะครับ ในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ไม่แบบกักกักกึกกึกอะไรเงี้ยนะครับนะครับ โอเค ขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจของขอบคุณทุกคลิปนะครับ ขอบคุณจากใจครับ คิดถึงทุกๆคน ขอบคุณมากครับเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ